มากับผู้กว้างขวางรู้จักรู้ักคนไปทั่วอำเภอเลยปีมรดกน้ำปลาลูกใหญ่แต่น้าไม่ดีเนื้อเนื้อเนื้อไม่ดีเวลาเาเาไปริ้วเนี่อาตอะสน้ำสักอันนี้ได้เนื้อได้ได้เนื้อได้น้ำนี่แล้วก็ถ้ากิดเนือจะอ่อกวอหัวเ Dante, มีมะพร้าวหวายับว่าเท่ไปลูกยี่สห้าสามสี่ไม่ได้กินอร um, ่อยแบบนี้เลยนะเพราเปรี k k el, is, ้ยวมะพร้าวจับไข่เนี่ยนริมจะไปขายเขามาซื้อไปถูกถูเขาซื้อแพงเนี่ยมันก็มันมันไม่ได้กำไรใช่ไหมมันต้องซื้อมะพร้าวถูกแล้วไปแล้วก็บอกว่าไม่ใช่กินน้ำหวานเลยมาเจอบ้านเราเนี่ยน้ำอันนี้มะพร้าวบ้านเรามะพร้าวบ้านเขาชาวซื้อลุงเรื่อมาเรือเขาบอกมะพร้าวสุกกระเฉลิม เอาไปเขาขาย <cheek> อบก้อร่อยมากเลยค่ะมากินแมค่คาที่แปดริ้วคะ่ะฉะเชิงเซานะคะร <c oughs> ง,งไหนบอกพี่กันไม่โตอนะ <c oughs> น,นี้ใกล้หัวใาหัวใจหัวใจหนวใยหัวใจหัวใขใาหจหััวนจนะคะจหัวใวใจหัวใหัะ,ะั อุทยานพระพิคเนตบางคลาฉะเชิงเซา เรากำลังเข้ามาอยู่ที่ดงมะพร้าวครับเดีราอลหแล้าเจ้ไอ้นี่เขาตอบแล้ตอบไขายเป็้รถสายเท่าไหร่เนี่ยจแล้ อร่อยกันใหญ่เลย <c oughs> ที่ <c oughs> บุนนทนพามามาทขไ